สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาขอมารีวิวสั้นๆเบาๆนะครับสำหรับ สิบสี่ อีกครั้งนะครับของนรบดีเวชกรรมนะครับมีให้ชมใน Netflix นะครับหนังเพิ่งฉายลงมาเมื่อประมาณสัก สองสาม เดือนที่ผ่านมา ถ้าจำไม่ผิดประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ มันมีองค์ประกอบที่มีความน่าจะเป็นหนังดีนะครับ แต่ว่าไม่น่าเชื่อเลยว่า สิบสี่ ครั้งเนี่ยเป็นความทรมานบันเทิง เป็นอะไรที่แบบดูแล้ว เจ็บปวดนะครับทรมาน โอ้ยคือดูแล้วร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่หยุดเหมือนกับว่าโดนใครเอามีดมากรีดนะฮะ ไม่อยากจะเป็นจันเลสสองนะครับจะจะบอกว่าเอ่อสิบสี่ ครั้งเนี่ยเป็นหนังที่ทำร้ายจิตใจคนดูอย่างมากนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้ที่มีลักษณะทำร้ายจิตใจขนาดนี้ก็คือเรื่องเอ่อไปรษณีย์สี่โลกนะครับ ก็เป็นหนังไทยอีกเช่นกันไม่ได้โจมตีหนังไทยนะฮะ จะบอกว่าหนังไทยยุคหลังมาเนี่ยในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่าง จะบอกว่า สิบ หนังยอดเยี่ยมปีที่แล้วนะครับ เป็นหนังไทย หก เรื่องนะครับของผมนะใน list ผมนะฮะ จะบอกว่าหนังไทยยุคหลังนะครับ มีหนังไทยดีๆเยอะนะครับ แต่บทถ้าเกิดจะเลวก็เลวสุดขั้วจริงๆนะฮะ แต่ละบดีเวชกรรมผู้กำกับ สิบสี่ ครั้งเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวกับที่ทำ เรื่อง สุขสันต์วันโสดหรือ Low Season เพราะเป็นผู้กำกับที่ถือว่าทำ หนังดีใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำหนังพวกตระกูลสารแนนะครับสารแนผมก็ไม่ได้ดูทุกเรื่องนะฮะดูบางเรื่องแต่ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไปทางลบมากกว่าบวกนะครับ แต่ว่า สิบสี่ ครั้งเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ ผมไม่เข้าใจว่ามันจะ nostalgia ไปทำไม มันจะย้อนยุคไป ยี่สิบ ปีก่อนเพื่ออะไร หนังจงใจสร้างบรรยากาศแบบย้อนยุคให้เรารู้สึกดี ต้องยอมรับว่า location ถือว่าโอเคนะ หา location ได้ดูดีดูสวยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้เอื้ออะไรกับหนังเลยนะฮะ ตัวละครเนี่ยได้คุณนัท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 ทั้งคู่นะฮะคุณนัทพระเอกเนี่ยก็คือพระเอก Fast and Furious Love นะครับแล้วก็เล่นเรื่องแอปวอลนะครับเป็นพระเอกที่หน้าตาเด่นนะครับแล้วก็เด่นในเรื่องเกี่ยวกับเป็นมีมเป็นไวรัลอะไรประมาณนี้ คุ้นหน้าคุ้นตานะครับส่วนนางเอกเห็นบอกว่าเป็นเมียโตโน่นะผมก็ไม่รู้ว่าไม่รู้จักนะครับแต่ว่าหน้าตานางคล้ายๆกับมาดามแป้งนะครับน่าจะเป็นคล้ายๆมาดามแป้งตอนสาวๆนะครับ จะบอกว่าทั้งเรื่องนะครับทั้งเรื่องเกือบสองชั่วโมงนะครับ ไม่มีความน่ารักเลยไม่มีความตลกไม่มีความซึ้งไม่มีความดราม่าไม่มีเหี้ยอะไรสักอย่างเลยอ่ะคือเป็นหนังที่แบบว่า ใครที่ดูจบนี่ต้องมีความอึดนะครับต้องมีความแข็งแกร่งต้องมีความอดทนต้องมีความถึกต้องมีความบ้าต้องมีลูกบ้าอยู่พอสมควรนะครับคล้ายๆกับไปรษณีย์สี่โลกคือไปรษณีย์สี่โลกเนี่ยก็มีความเป็นทรมานเป็นทรมานบันเทิงที่แบบว่า จะดูซิว่ามันจะไปถึงจุดไหนแต่สิบสี่ครั้งเนี่ย ผมบอกนะ ไปดูไลฟ์ไลฟ์สดกามินมาที่สนามบินดอนเมืองเออสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยสนุกกว่าสิบเท่า มันหาความบันเทิงไม่ได้ในสิบสี่ครั้ง ผมไม่เข้าใจว่า มันมีดีตรงจุดไหนนะครับ ไม่ จะบอกว่าเพลงเพลงพอใช้ได้ จะบอกว่าเพลงพอใช้ได้กับ location พอใช้ได้ มันไม่ได้นะครับ หนังทั้งเรื่องมันไม่ได้ มันจะมีแค่ฉากสวยกับเพลงเพราะไม่ได้นะฮะพล็อตเรื่องคือ พระเอกนางเอกเข้าใจผิดกัน เข้าใจผิดกันในยุค ผมให้ห้าปีก่อนห้าถึงสิบปีไม่ใช่เลย ตอนมสามนะปสามกับ นางเอกเข้ามหาลัยปีสองก็แสดงว่ามันก็ต้องอยู่ระยะเวลาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า หกปีนะฮะ แล้วก็จัดตัวละครเป็นสองยุคนะครับ ตัวละครวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นก็คือรุ่นมัธยมมต้นนะครับ ที่มี in love กันมีแก๊งเหมือนแก๊งแฟนฉัน in love กันนะครับ แล้วก็อีกแก๊งหนึ่งก็คือเป็นคู่ผู้ใหญ่นะครับ คู่ผู้ใหญ่ คู่ผู้ใหญ่ก็จะเป็นคู่คุณนัทกับคุณเอ่อ <coughs> คุณนัทกับคุณนัทนะฮะก็ มัน มันมี องค์ประกอบหลายอย่างที่แบบว่าเราดูแล้วรู้สึกว่าขัดใจนะครับ เรื่องโจนันเรื่องพาไปแคมป์ภาษาอังกฤษ เรื่องเอ่อ เบ็ดเตล็ดอ่ะคือมันมันมันไม่รู้จะใส่รายละเอียด คือผีเรื่องผีก็ไม่ work นะครับ มุกมุก มุกต่างๆที่เล่นในหนังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อความพยายามที่จะใส่มุกตลกหรือว่า coming of age ในลักษณะที่ว่าเอ่อ ตัวละครอ่ะมีภารกิจจะต้องทำแล้วก็ต้องไปสานต่อภารกิจอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ใช่อ่ะมัน คือเราดูแล้วเราเราไม่รู้สึกขำไปกับเรื่องราวเลย เราไม่รู้สึกอินไปกับเรื่องราวเลยนะฮะ ตัวละครนะครับที่สติดีนะครับ ที่ไหน จะขับรถตำรวจของพ่อนะฮะขโมยรถตำรวจของพ่อขับมาจากจันทบุรีจากนอกเมืองจังหวัดจันทบุรีนะฮะคืออำเภอขลุงเนี่ยมายังกรุงเทพเพื่อมาตามหาสาวเซ็กซี่ที่ตัวเองชอบ แล้วก็ตัวละครที่มีความเป็นวุฒิภาวะขนาด เรียนมหาลัยแล้วหรืออายุประมาณสักยี่สิบแล้วเนี่ย ก็ยังบ้าจี้ตามเด็กๆมา กรุงเทพนะครับโดยขี่รถตำรวจขโมยรถตำรวจของพ่อมา แล้วเขาก็ขับมาจากเมืองจันทร์มาถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับนะฮะ มันมีหลายจุดนะฮะที่แบบเรารู้สึกว่า ผิดไปหมดมันมีความผิดเพี้ยนไม่หมดนะครับในเรื่องราวนะฮะ ก็ถ้าใครอยากจะลองดูสามารถหาดูได้ใน Netflix นะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามผมนะครับไปหาอย่างอื่นทำที่มันมีประโยชน์กับชีวิตมากกว่านะครับผมให้หนึ่งดาวครึ่งนะครับสำหรับ สิบสี่ครั้งนะครับดูแล้วก็ไม่ไม่เก็ตว่ามันจะมีความรำลึกถึงวัยรุ่นรำลึกถึงความประทับใจวัยเด็กความรักในอดีตอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้มันมัน มันหาจุดร่วมอะไรไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นตัวนางเอกที่ มีปมในจิตใจเรื่องความฝังใจบางอย่างนะฮะหรือว่าเรื่อง การเรียนที่ ที่อะไรว่ามีปัญหานะปัญหาส่วนตัวของนางเอกนะฮะ ก็ไม่ได้ถูกคลี่คลายที่มันแบบว่าเฮ้ย คือ มันจะแยก part ตัวละครวัยรุ่นกับ part ตัวละครผู้ใหญ่สุดท้ายแล้วมันก็จับประเด็นอะไรไม่ได้สักอย่างนะฮะ มัน ผมเข้าใจแหละว่าเขาพยายามจะเป็น rom-com พยายามจะตลกแต่มันไม่ตลกพยายามจะหวานก็ไม่หวานนะครับพยายามจะเป็นอะไรก็เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้สักทางเลยนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าก่อนที่จะทำออกมาเป็นหนังเนี่ยเขาได้คุยกันไหมว่าทำไมตัวละครนี้ถึงได้ คิดอย่างนี้ทำไมตัวละครนั้นถึงได้ทำอย่างนั้นหรือตัวละครสถานการณ์ของตัวละครเนี่ยมันจะพาไปตัวละครไปยังจุดไหนนะมันมันมันต้องมี มันต้องมีการไล่เรียงลำดับอารมณ์หรือว่าจะไม่ใช่ว่าจะไปขี่รถเล่นกันรอบเมืองแล้วก็จะจะ ประสบความสำเร็จแบบแฟนฉันนะมันก็ไม่ใช่นะมัน มันต้องการที่จะสร้างความประทับใจให้กับคนดูความผูกพันของตัวละครเนี่ยมันมันต้องมีอะไรมากกว่าที่จะพาคนดูไปชมวิวสวยๆแล้วก็ เออตัวละครความสัมพันธ์ตัวละครมันไม่ได้คืบหน้าไปทางไหนเลยอ่ะ มัน มันจะมีแต่ความหงุดหงิดมีแต่ความแบบอย่างฉากมันมีหลายฉากที่แบบเรารู้สึกว่าขัดใจมันไม่ใช่แค่เรื่องขี่รถตำรวจแล้วขัดใจนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านการ์ตูนนะฮะ สังคมในแบบสังคมในแบบชนบทมากๆเนี่ยในยุคยี่สิบปีก่อนเนี่ยที่ยังไม่มีมือถือนะฮะที่แบบมือถือยังเพิ่งจะรุ่นโนเกียเนี่ยแต่เขามีกันโนเกียกันแล้วนะตัวละครมีตัวละครที่ถือกล้องวิดีโอมาถ่ายวิดีโอนะฮะ มีตัวละครที่ใช้กล้องดิจิตอลนะครับในอายุ อายุประมาณแบบว่า อายุวัยรุ่นน่ะ อายุวัยรุ่นนึกออกไหมอายุวัยรุ่นสิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยในยุคยี่สิบปีก่อนที่มีกล้องวิดีโอนะฮะที่มีกล้องดิจิตอลนะครับที่ ดีไซน์การดีไซน์บ้านเนี่ยการดีไซน์ฉากบ้านเนี่ยก็ดูแล้วรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ คนปกติอ่ะมันไม่ใช่คนธรรมดานะคือเป็นคนที่ต้องแบบ คือทุกอย่างมันดูจัดฉากไปหมดนะฮะ ถ้าจะพูดว่าถ้าจะพูดหยาบๆนะครับก็จะบอกว่ามันเป็นหนังที่ดูปลอมนะฮะดูปลอมเปลือกดู ดูหลอกลวงนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะทำร้ายคนดู ค่อนข้างจะทำร้ายจิตใจคนดูอย่างสาหัสนะครับถ้าใครอยากจะถูกโบยตีถูกเฆี่ยนถูกกระทำนะครับถูกทำร้ายความรู้สึกอย่างรุนแรงนะครับขอแนะนำให้ไปดู สิบสี่ครั้งนะครับก็ อาจจะทำให้ท่านถูกใจถ้าเกิดท่านเป็นแบบแนวมาโซคิสที่แบบว่าแบบชอบ ชอบถูกกระทำชอบแบบถูกทารุณกรรมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะท่านอาจจะ ท่านอาจจะเสพสมในแบบที่ท่านต้องการก็เป็นได้ เพราะว่ารสนิยมการดูหนังหรือการชอบความคิดความรู้สึกต่างๆเนี่ยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบแบบ ทารุณโหดร้าย บางคนอาจจะชอบแบบเยียวยาจิตใจใจฟูแล้วก็อาจจะมีคนที่ชอบ ความชอบมันมีความหลากหลายนะครับ ก็ต้องลองไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับใน Netflix เพราะมันออกโรงไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่รับฟังนะครับสำหรับสี่ครั้งผมให้หนึ่งดาวครึ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ได้ไหม